พาเด็กแสบไปให้อาหารแพะนะครับ ตอนเย็น
ต้องจับสองเครื่องถังก่อนได้ไฟปล่อยลงมา
เอารองเท้าหลุดอีกแล้ว มั่วจังเลย คุณ ใจเย็นใจเย็นคุณ เอาไปปั่นจักรยานในคอกแพะยังไง ทำอะไรอ่ะ <laughs> ดูเด็ก ดูเด็กไปปั่นจักรยานในคอกแพะ
สวัสดีครับผมปั่นจักรยานให้พ่อผมครับ
ดูครับรอแล้วรอแล้ว นี่ ข้าวโพดผสม โอ้ให้ทางเดียวพอพอ
ครับครับ อย่างเดียวทำเดียว
สวัสดีครับผมมาสอนเพลง
พอบ่
สวัสดีครับ
พอให้ปู่ทำเองปู่ทำเอง
มันจะคลายมันจะคลาย
นี่นะครับดูส่วนผสม ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ มีผิวถั่วเหลืองนะครับ หัวอาหารแล้วก็ข้าวโพดเม็ดนะครับ นี่จะให้ประมาณนี้ วัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไงตัวไหนขี่ได้
ยังเดี๋ยวควรมันกินอาหารอยู่ นี่รอบเย็นกิน
หิวมากหิวมากไม่กินเลย
ไปไปลูกไป
ไม่กัดนะต้อง มันอ้วนมันอ้วนเฉยๆ
นี่ อย่ากวนลูกอย่ากวนอย่ากวนแพะอย่ากวนแพะ
จ้าขนาดอ้วน
ซันเดย์พ่อบอกว่าอย่ากวนแพะ
กินเยอะมาก ผม
นี่นะครับ
ตัวนี้กินก็เร็ว
รอเห็นผู้ยอมเรียนขึ้นมาทำไมขึ้นมาตู้เหรอ
กินอาหารกินอาหาร
เอ้ยมาดูตัวนี้ความเร็วเลย ปุ้ย อะไรปุ้ย
ทีเล็กทีเล็ก
รอบเย็น
ไอทีเล็ก
ไปลูกไปกิน
ปล่อยมันไปอ่ะ
ตัวบน
ไม่ผูกไม่ปล่อย
พ่อพันธุ์ให้หัวอาหารต่างหากแยกกัน
เร็ว นี่เล่น
ทีเล็กก็ให้ข้างบนไงทีเล็กอ่ะ
อย่ากวนลูกอย่ากวน
ทีเล็กก็ให้ข้างบนครับพ่อพันธุ์
โหตรงนี้โคตรเสียวดูดิ
ให้ข้างบน
โอ้ย
นี่เลยนี่เลยสวยๆ
การแค่
ทีเล็ก ทีเล็ก ทีเล็กโชว์หล่อหน่อยดิ
เล็กหยุดทีเล็ก ทีเล็ก ทีเล็กขอทีหน่อย มาทีเล็ก
ทีเล็กมานี่เร็ว เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึง
ทีเล็กอะไร นี่เหรอคุณจะคุณ
มันจะหกแล้วเนี่ย
เร็วๆมา
เดี๋ยวพ่อทำให้
ปีนออกไปก็ได้ เอาปีนได้อยู่
อยู่ถั่วเหลืองนะครับยามเย็น โอ้ยเด็กลิง ไปออกไปออกไปออกไป โอเคประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ